สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามังกรรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวตนดาวตนุลักษ์ของท่านคือตำแหน่งดาวพระเสาร์ และรอบระยะเวลานี้ดาวประจำตัวตนมาสถิตโยกหน้าลัคนาอยู่ในภพสหัชชะ อยู่ในภพแห่งการสื่อสาร แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าดาวประจำตัวตนของท่านเป็นดาวธาตุไฟ มาอยู่ในราศีธาตุน้ำ เพราะนั้นจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวัง ท่านมักจะไปเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นหรือตัวท่านนะคะ ความอดทนในช่วงรอบระยะเวลานี้ถือว่าน้อย มีการเข้าไปอยู่ในวงสังคม หรือมีเหตุจำเป็นที่อาจจะต้องมีการติดต่อกับเรื่องของพี่น้องเครือญาติของท่านค่ะ บางคนจุดนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่าภพสหัชชะเล็งกันอยู่กับภพสุภะอาจมีปัญหาในเรื่องของความเครียดเข้ามา มีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจผิดเข้ามาค่ะ แต่ทิศทางดวงดาวต่างๆ ดีๆมีเสียในเสียมีดีนะคะ เพราะนั้นจุดนี้ดาวประจำตัวตนบ่งบอกว่าถึงแม้ท่านจะมีเหตุจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ตาม แต่ท่านจะมีเรื่องของการได้ติดต่อการ connection การใช้คำพูดการใช้ทักษะต่างๆอันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใคร ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างปากหนัก รักในศักดิ์ศรี เป็นคนที่ไม่ค่อยรับการช่วยเหลือจากใคร เพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะ ให้รู้จักอ่อนให้เป็นเย็นให้ได้ ใช้ความอดทนให้ถูกทางให้ถูกต้อง สิ่งใดควรพูดก็พูด สิ่งใดที่ท่านควรเก็บไว้นะคะ บางครั้งการพูดออกมาแล้วทำให้เกิดการแตกหักจุดนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วย รู้จักกับการยืดหยุ่นในการเข้าไปสู่สถานการณ์ต่างๆค่ะและมาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันนะคะ เพราะทิศทางสัมพันธ์ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าบ้านมาสถิตในภพเรือนอริ ได้ตำแหน่งประอุจจาวิราช อริเป็นประหมายถึงปัญหาเรื่องคนอื่น สิ่งอื่นความเดือดร้อนนะคะ หรือบางครั้งการเรียนรู้ต่างๆ จะส่งผลในเรื่องของทิศทางที่ท่านอาจจะถือว่าทำได้ยาก การเรียนรู้ต่างๆของท่านเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และเป็นจุดดวงดาวที่ทดสอบในเรื่องของศีลธรรม จริยธรรมความถูกต้องสำหรับตัวท่านด้วยพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศอริจุดนี้ค่ะ ระมัดระวังเรื่องของการมีความลับต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้น ระมัดระวังเรื่องของความโลภ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นสำหรับตัวท่านได้ค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสของท่าน เมื่อเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ และอยู่ในภพอริแบบนี้ การเข้าไปเอี่ยวไปเกี่ยวข้อง บางครั้งท่านอาจจะเห็นผลประโยชน์ เห็นการเงิน เห็นเรื่องของการได้รับ แต่ท่านลืมนึกไปนะคะว่า ท่านอาจจะมีสิ่งต่างๆที่ตามมาทีหลัง มีคดีความที่ตามมาทีหลัง หรือมีเรื่องเดือดร้อนที่ตามมาทีหลังได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือการไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนทำงานกับใคร จะต้องดูคนคนนั้นให้ดีว่าเขาเข้ามาด้วยเหตุปัจจัยใดนะคะ หรือเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ มีความชัดเจนโปร่งใสหรือไม่ คนบางคนนะคะ ท่านอย่าใช้แค่ชื่อเสียงหน้าตาทางสังคมค่ะ ท่านต้องดูให้ลึกเพราะทุกอย่างต้องประกอบด้วยหลักของความถูกต้องทางด้านกฎหมาย ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้องกฎหมายศีลธรรมจริยธรรม มักจะนำพาให้ตัวท่านได้พบเจอกับเรื่องของการบิดเบือนสิ่งต่างๆเหล่านี้ และพบเจอกับเรื่องที่ต้องรับผิดชอบในภายหลังได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพนี้ ให้ระมัดระวังทิศทางในสิ่งนี้ที่อาจจะเกิดขึ้น และในวันที่ สาม มิถุนายน พระพุธจะยกมากุมร่วม จุดนี้ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตร อริเป็นอริก็ถือว่าเรื่องของปัญหาจะเคลียร์ได้เข้ามาบ่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ หรือบางครั้งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริจุดนี้ก็อาจจะได้ยินได้รับฟังข่าวสารเรื่องความเศร้างานสีดำหรือว่าการเข้าออกโรงพยาบาลของผู้ใหญ่ของเจ้านายที่ท่านเคารพนับถือ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพในเรื่องของคุณพ่อให้ดีด้วยนะคะ จุดนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากนักนะคะ เป็นปัญหาที่สามารถเคลียร์ได้ หรือบางคนค่ะ จุดนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดการสื่อสารกับผู้ใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ พอวันที่ สิบห้า มิถุนายนดาวอาทิตย์ยกมา มาอยู่ในภพอริแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นอย่างไร อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะอริเรียกว่าเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของคนตายนะคะ เรื่องของสิ่งเก่ามาอยู่ในภพที่เกิดปัญหา แต่เป็นโชคลาภแสดงว่าการแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ท่านได้รับโชคนะคะ และเป็นโชคใหญ่แบบอริที่ท่านจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ แต่เมื่อเป็นทุสถานภพก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนว่าดวงดาวมักซ่อนเร้นเรื่องของสิ่งที่เป็นความลับเอาไว้ ซ่อนเร้นสิ่งที่ท่านอาจจะยังคาดไม่ถึงลักษณะแบบนี้เอาไว้ด้วยเช่นกันค่ะ และก็หมั่นทำบุญสวดมนต์นะคะ ทำบุญตามแต่กำลังแล้วก็ตามแต่สิ่งที่ท่านเคารพนับถือบูชาตามแต่ศาสนาหรือจะเป็นการให้ทานเพื่อเป็นการแก้เคล็ดก็ได้ค่ะ แต่สิ่งนี้ก็เรียกว่าในอุปสรรคปัญหาต่างๆ มักก่อเกิดโชคลาภให้กับตัวท่าน หรือใครได้ไปสอบไปแข่งขันต่างๆ จะมีคู่มิตรมิตรสหายเข้ามานะคะ หรือจะมีเหตุให้ท่านได้รับการคัดเลือก หรือจะมีเหตุให้ท่านได้ร่วมมือกับคู่แข่งนะคะ ได้ร่วมมือกับบริษัทที่ท่านอา อาจจะเป็นคู่แข่งมาเป็น partner กันลักษณะแบบนี้เป็นการร่วมทุนกันก็ได้นะคะ เพราะดวงดาวนะคะมาอยู่ในภพนี้ถือว่าเป็นดาวดี เพียงแต่เรื่องของปัญหาคือภพเรือนที่ท่านจะเจอคือเรื่องราวที่ท่านจะเจอท่านก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้อาจจะส่งผลทั้งด้านดีและด้านเสียเมื่อเป็นทุสถานภพนั่นเองค่ะ ทีนี้เราย้อนมาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์กัน ดาวพระศุกร์อยู่ในภพพันธุตั้งแต่ สอง มิถุนายน ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ องค์เกณฑ์แบบสุภเคราะห์คือความเจริญโดดเด่นความรุ่งเรืองที่จะได้มาจากความสุขใจจากการเริ่มต้น ศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นลูกหลานบริวารคนที่อายุน้อยนะคะ หรือสังคมเด็กๆ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือการลงทุนระยะสั้น มีการร่วมการลงทุนกับครอบครัว มีการทำร่วมกัน ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประตำแหน่งอุจจาภิมุขจุดนี้ก็จะทำแล้วดี มีเรื่องการงานที่มีการเริ่มต้นใหม่ มีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับของสวยงาม ดาวศุกร์อาจจะเกี่ยวข้องกับงานบันเทิง ร้านอาหาร เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องหอม อาหาร เครื่องดื่มต่างๆ เหล่านี้นะคะ สามารถทำได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองค่ะ และมาดูในภพปุตตะของท่าน มีมฤตยูกุมอยู่ เมื่อใดก็ตามที่ไม่มีดวงดาวเข้ามากุมร่วมนะคะ ก็เรียกว่าไม่มีสิ่งกระตุ้นเข้ามา แต่รอบระยะเดือนนี้ หนึ่งถึงสาม ค่ะ พระพุธมาอยู่ในภพนี้ พุธเป็นเจ้าเรือนอริ อริปุตตะ ก็ถือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องบริวารลูกน้องลาออกไป คนเก่าไปคนใหม่มา ต้องเสริมทักษะการเรียนรู้ หรือลูกน้องของท่านอาจจะมีทักษะไม่พอทางด้านของการทำงานลักษณะแบบนี้ แต่อาทิตย์ก็กุมร่วมได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข เพราะนั้นจุดนี้มรณะปุตตะเจอแน่นอนกับเรื่องของความเหนื่อยใจนะคะ หรือการต้องเสริมนวัตกรรมเรื่องราวต่างๆ เข้าไปในเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการงาน เกี่ยวข้องกับบริวารลูกน้องของท่าน มีความสัมพันธ์ในทิศทางที่ท่านอาจจะต้องลงมือทำไปสอนเองไปพูดเอง แต่ก็ระมัดระวังภาวะจิตใจอารมณ์ของตัวท่านด้วย เพราะดาวประจำตัวตนรอบระยะเวลานี้ ถือว่าให้โทษกับตัวท่านนะคะ มีทิศทางสัมพันธ์ในเรื่องราวที่อาจจะทำให้ท่านเหนื่อยใจท้อใจล้าใจ แล้วอาจจะระเบิดอารมณ์ออกมาได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวที่เล็งลัคนา พระเกศเล็งลัคเล็งมายังตัวกระตุ้นกิจกรรมตัวตน อังคารกุมร่วม หนึ่งถึงหก จุดนี้เป็นนิจนะคะ พันธุปัตตนิอาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจเกี่ยวข้องกับครอบครัว มีใครบางคนในครอบครัวมาเป็นภาระมาขอความช่วยเหลือกับตัวท่าน หรือบางครั้งเป็นลักษณะที่ต้องแบ่งผลประโยชน์ให้คนอื่นนะคะ มีลักษณะที่อาจจะต้องให้ในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นลักษณะแบบนี้ค่ะวันที่ หก มิถุนาดาวอังคารยกออกไปสู่ภพมรณะ พระพุธยกมาแทนที่ในวันที่ ยี่สิบสาม จุดนี้ดาวพระพุธเล็งมายังตัว พุธเป็นเจ้าเรือนอริ ปัญหาเกิดส่งมาถึงตัวนะคะ โดนกระตุ้นด้วยดาวพระเกตด้วย อาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างคล้อยตามกับคนอื่นได้ง่าย หรือว่าภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างหวั่นไหวได้ง่ายตามลักษณะของดาวพระพุธ และพุธก็เป็นเจ้าเรือนสุภะเมื่อมาอยู่ในภพนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นจากผู้ใหญ่ หรือเวลาจะเข้าไปทำอะไรก็ตาม ท่านมักจะทำแบบเหนื่อยกว่าชาวลัคนาราศีอื่น หรืออาจจะต้องเพิ่มดับเบิลแรงเข้าไปนะคะ เพิ่มกำลังกายกำลังใจเข้าไปเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น และท่านจะสามารถทำได้ และดิฉันเชื่อเสมอว่าใครก็ตามนะคะที่มีความมุ่งมั่นความตั้งใจความมุมานะมากพอ วันหนึ่งท่านจะสามารถเอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ แล้วก็ทำเรื่องราวเหล่านั้นให้เกิดเป็นด้านดีได้นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวอังคารอีกครั้ง อังคารในวันที่ หก มิถุนายนค่ะ จะยกมาสู่ภพมรณะ พันธุมรณะ มีการเดินทางของคนในครอบครัว มีการเข้าไปเอี่ยวไปเกี่ยวกับงานสีดำ ไปเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจ็บการป่วยการไข้การเสียชีวิต หรือบางครั้งอาจจะมีเรื่องของความทุกข์เศร้าความเครียดต่างๆเกิดขึ้นในครอบครัว และดาวอังคารก็เป็นดาวลาภะด้วย บ่งบอกได้ชัดเจนว่ารอบระยะเวลานี้ค่าใช้จ่ายรอบตัว ได้เงินมาจ่ายออกไป ดูแลคนรอบข้าง ดูแลบริวาร รวมถึงการออกสู่สังคมการทำงานของท่าน มักจะมีต้นทุนที่สูงกว่าคนอื่นเสมอนั่นเองค่ะ และเราย้อนกลับมาดูดาวราหู ถึงแม้ดาวดวงอื่นในทิศทางจะบ่งบอกว่าอาจจะทำได้ยาก อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้องออกแรงเยอะ แต่ดาวพระราหูอยู่ในภพการเงินนะคะ จุดนี้บอกก่อนว่าราหูถึงแม้จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่ก็ได้ตำแหน่งราหูค้นทรัพย์ด้วย นั่นไงคะ ชาวลัคนาราศีธนูจึงมีเหตุให้ใช้จ่ายรับเงินก้อนใหญ่แบบที่ไม่สามารถวางแผนได้ เวลารับก็รับแบบมาสม่ำเสมอเป็นก้อนใหญ่ เวลาที่เสียก็เสียก้อนใหญ่ด้วยเช่นกัน อยู่ที่ดาวดวงไหนเข้ามากุมหรือว่าเล็งถึงกำลังกับดาวราหูของท่านนั่นเองค่ะ และหากใครผูกลัคนาแล้วดาวพระราหูในรอบปีเกิดรอบอายุเกิดปีนี้ ไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจรแสดงว่าราหูให้คุณในเรื่องการเงินในเรื่องการหารายได้ ท่านจะมีเรื่องของความหมกมุ่นกับการหาเงินก็ได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ราหูเล็งกับดาวอังคารในภพมรณะเป็นดาวคู่ธาตุลม มีเหตุจำเป็นนะคะกับเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายบางอย่าง ภาระค่าใช้จ่ายกับการอุ้มชูดูแลคนอื่น ช่วยเหลือลูกหลานนะคะ หรือว่าภาระในเรื่องของบ้าน ซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆ มักจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และเรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวพระจันทร์ แต่เนื่องจากดาวพระจันทร์มีการโคจรเร็ว ในที่นี้จึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสเป็นเกณฑ์ในการพยากรณ์แทนนะคะ พฤหัสมาอยู่ในภพอริจุดนี้ก็ต้องบอกว่าปัญหาจะเกิดได้เสมอในเรื่องของการเลือกผิดการคิดผิดนะคะ ในรอบระยะเวลาที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพนี้ แต่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ พระเกตและอังคารกุมร่วมกัน หนึ่งถึงหก แสดงว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของความใจร้อน อาจจะมีภาระรับผิดชอบ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการต้องเดินทาง มีเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับครอบครัว เรียกว่าเป็นภาระรับผิดชอบนั่นเองค่ะ และพอวันที่ หก ดาวอังคารยกออกไป พระพุธยกมาแทนที่ในวันที่ ยี่สิบสาม ก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธเป็นดาวอริ ดาวพระพุธเป็นดาวศุภะ เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจมีเรื่องของปัญหาที่จะต้องพูดคุยกัน หรือบางครั้งต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนดาวพระศุกร์ซึ่งใช้ทายสถานะหัวใจได้ทั้งตำแหน่งประและอุจจาภิมุขในภพพันธุจุดนี้ทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาส่งผลมายังอารมณ์ของตัวท่าน ส่งผลในเรื่องของการที่บางครั้งท่านอาจจะมีความรู้สึกโอนอ่อนผ่อนตาม หรือเรียกว่าปล่อยวางได้ในบางครั้ง เรียกว่าสถานะหัวใจของท่านก็ยังคงอิ่มฟูได้นะคะ กับการเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ท่านใดสนใจนะคะที่จะดูดวงชะตาล่วงหน้าสามารถที่จะสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้นะคะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นคุ้มค่าแน่นอน ดิฉันแปะลิงก์สมัครสมาชิกไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรสำหรับค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหาร เบอร์บัญชีด้านล่างนะคะ สามารถบริจาคเข้ามาได้ค่ะ ท่านใดสนใจเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยเพียงเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านสามารถทักรายละเอียดมาได้เพื่อเป็นนักพยากรณ์ แล้วไว้ตรวจดวงชะตาของท่านเอง เรียนแบบไม่มีวันหมดอายุ อยากเข้ามาเรียนเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้นะคะ มีการสอนกันแบบกลุ่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ